สวัสดีนะครับ สวัสดีในเช้าในวันฝนพรำนะครับ หนูก็เพิ่งตื่นตอน เกือบเที่ยงนี่เอง <coughs> อย่างว่าแหละครับนะเมื่อคืนดูเกมนะครับ ลิเวอร์พูลนะครับ เปิดบ้านต้อนรับ เซนชิลัว นะฮะ เป็นที่หนึ่ง จาก ลีกเบลเยียม นะครับ เมื่อคืนมีใครหลายๆคนคิดเหมือนหนูไหมว่า ตัวสำรองมันดูเหนื่อยๆไปนะฮะ มันดูแบบดู delay กันหมดเลยอะดู เข้าใจนะว่าการทำเกมอยากให้มันชัวร์อยากให้มันแน่นอนโดยการถ่ายบอลถ่ายไปถ่ายมาแล้วก็ให้บอลกันเท้าต่อเท้าอะไรเงี้ยแต่ว่าหนูรู้สึกว่า ถ้าอยากจะยกระดับ เกมรุกอะมันต้องไวกว่านี้ไวกว่านี้อีกกิ๊กหนึ่งหรือครึ่งกิ๊กอะไวกว่าเขาหน่อยอะไม่ใช่ว่า มันกลายเป็นแบบ เมื่อคืนควิปไม่ได้ลง นะครับ หนูก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเบนโดกไม่ได้ลงอาจจะเป็นเพราะว่าซาร่าได้ลง150นัดที่150ในแอนฟิลด์หรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ก็มีโอกาสดีนะที่จะทำประตูหลายๆครั้งไม่ว่าจะเป็นโมเนซาร่าหลุดไปลูกนั้นยิงติดผู้รักษาประตู รวมถึงหาวิเลียด ลากตรงกลางมาแล้วจ่ายทะลุช่องให้กับซาร่าแล้วซาร่าก็เปิดให้กับดาวินนูนเยสลูกนั้นก็ ง่ายนะเอาจริง หนูก็ไม่ได้เก่งกว่าดาวินหรอกนะแต่ว่าถ้าเป็นหนูหนูว่าหนูเข้า หนูวิ่งเข้าลูกนั้นมันโล่งๆแล้วอะแล้วมันไม่มี เขาอยู่เลยตัวประกบ เลยกองหลังของเต็งชิลัวมานิดนึงอะมันต้องได้ลูกนั้นแต่ว่า หนูเชื่อว่าแฟนลิเวอร์พูลหลายคนก็โอ้โหเสียดายแต่นึกในใจว่าเดี๋ยวก็มานะครับเพราะว่าเกมมันดูค่อนข้างที่จะเหนือกว่าพอสมควรแต่ว่าทางฝั่งทีมเยือนเนี่ยก็มีบุก กดดันไปบ้างนิดหน่อยนะครับ เมื่อคืนเนี่ยถ้าจะชมนะฮะ หนูขอชมทั้ง สองคนฮะ เซนเตอร์แบ็กทั้ง โกนาเต้ แล้วก็ ควานซ่า ชมว่านิ่งนะครับมันเหมือนซ้อมเกมรับหรือเปล่าเมื่อคืนเนี่ย เกมรุกไม่ค่อยได้ซ้อมเท่าไหร่ <coughs> มันต่อบอลไปต่อบอลมาหนูรู้สึกว่า ก็ เอาว่ามันชนะได้ก็โอเคอะ3 แต้มแต่ว่าถามว่าแฟนลิเวอร์พูลประทับใจไหมมันก็ไม่ได้ประทับใจเท่าไหร่เพราะว่า เราคิดว่าเราน่าจะได้ดูเกมที่มันเมามันหรือว่ามันสะเดามากกว่านี้หรือว่ามันเร้าใจมากกว่านี้ถูกไหมฮะทุกคน แต่ก็โอเคนะฮะ2 นัดได้6 คะแนนก็ถือว่า ได้ตามเป้า นะครับ แล้วก็ หนูไม่เข้าใจว่าทำไมเบนโดกไม่ได้ลง เมื่อคืนนี้หนูว่า ถ้าสมมุตินะ <laughs> ถ้าสมมุติ เราเอาตัวสำรอง ลงเยอะหน่อยหนูว่ามันจะมี passion มากกว่านี้นะมีแบบมีความกระเฮี้ยนกระหือรืออย่างเงี้ยบางทีแบบ มันทุกคนมันเหนื่อยไปหมดอะไม่รู้ใครรู้สึกเหมือนหนูไหมเพราะว่าเกมลิเวอร์พูลบางทีบางจังหวะมันต้องโชช้าโชช้าขึ้นคือสังเกตที่ลิเวอร์พูลจะได้ประตูเนี่ย น้อยมากที่จะต่อบอลไปต่อบอลมาแล้วก็วิ่งเข้าทำได้ประตูน้อย ประตูลิเวอร์พูลเนี่ยจะต้องน้อยๆจังหวะ อาริตรงมา โยนมา กองหน้าฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวากระชากไปปาดเข้ามาทำไม่เกิน4จังหวะ ลมพัดเย็นๆฝนมันก็ฟ้าพึมๆมันก็อยากจะหลับต่อ <laughs> นี่เปลข้างหลัง เห็นไหมเปลข้างหลังเมื่อกี้หนูก็แอบไปนอนมางีบหนึ่งนะ หลังจากตื่นแล้วก็นอนไปงีบหนึ่ง ล้างหน้าล้างตาแปรงฟันแล้วก็นอนไปงีบหนึ่ง ก็ขอแสดงความยินดีกับแฟนๆลิเวอร์พูลด้วยที่ได้3แต้มเมื่อคืนนี้แต่ก็ หนูเชื่อว่าส่วนใหญ่นะก็คิดเหมือนหนูแหละว่าเกมมัน เหนื่อยเกมมันไม่เร้าใจมันไม่สนุกอะแทนที่เราโอตลับขับตานอนแล้วตอนตี 4ตื่นเช้ามาคุณจะยิงแบบหรือว่าต่อทำเกมมันโจ๊จ้าโจ๊จ้าให้รู้สึกว่าแฟนลิเวอร์พูลมี energy พลังพุ่งพล่านอะไรเงี้ย มันกลายเป็นว่า มันก็โอเค กับ3แต้มนะฮะแต่บางครั้งบางทีมันก็ยังแสดงความผิดพลาดของบางจุด ให้กับ แฟนๆได้เห็นอยู่ นะฮะ หลายๆครั้งนะครับ เมื่อคืน ถ้าจะเอาคนที่ผ่านมาตรฐานนะครับ โชต้ามาตรฐานเดิมนะครับ มีโอกาสคมจบได้ นะครับ เมื่อคืนไม่ผ่านมาตรฐาน ถ้าถามหนูนะไม่ผ่านมาตรฐานหลายคน นะครับการเป็นแบกโอเคการแบกเล่นดี นะครับ ฮาวิเอเลียตเสมอตัว เอนโด ในบางจังหวะก็โอเคในบางจังหวะก็ยังมีแบบ ยังไม่ค่อยเข้าใจกับเกม แต่ที่ไม่เข้า ไม่ผ่านมาตรฐานเลยคือโจร เมื่อคืนโจรก็ไล่ดีนะถามว่าไล่ดีไหมมี energy แต่ว่ารู้สึกว่าห่วงบอลไปหน่อย มันเป็นการ delay บอลเยอะไปหน่อย delay แบบให้มันช้าลงเงี้ยคือที่โจรเงี้ยลงมาคือเราจะสังเกตเห็นได้ว่าฟุตบอลจากเทรนต์อ่ะ มันการมีสวิกบอลใกล้ไกล เทรนต์จะไม่ค่อย delay เกม <coughs> สังเกตว่ามีเทรนต์อ่ะเทรนต์เปิดอาจจะเปิดออกไปบ้างเปิดแม่นบ้างเปิดขาดบ้างโอเคแต่เทรนต์ยังมีโอกาส แล้วก็ยังมีวิธีคิดที่จะลุกเร็วๆอ่ะ ลูกนั้นดาวินนูญเญซยิงเข้าไปบอสทำหน้าไม่เข้าได้ไงวะ <laughs> ก็ ลูก 1-0 นะฮะก็มาท้ายครึ่งแรกโดยเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ยิงไกลแล้วก็ ลูกนั้นเนี่ย อาจจะหายทั้งหาวตลอดนะ คิดว่า ยังไงก็ ถือว่าเป็นการทำเข้าทำที่ดีอะเทรนต์ยิงแล้วก็ผู้รักษาประตูก็พลาดง่ายไปหน่อยถ้า ไอ้ลูกบงลูกหน้าเข้าดันไม่เข้า แต่ลูกเนี้ยควรเซฟได้เมื่อรับกระชอกนะฮะกราเฟนแบร์กก็ซ้ำเข้าไปก็เป็นลูกแรกที่ยิงให้กับลิเวอร์พูลนะครับถึงแม้จะเป็น เล่นกับทีม รองบอลจากเบลเยียมหรือว่าทีม เกรดบอลที่อาจจะ น้อยกว่าลิเวอร์พูลแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีที่กราเฟนแบร์กทำได้ นะครับ ก็เดี๋ยว อาทิตย์นี้นะฮะสุดสัปดาห์นี้เราจะเยือนไบรตันซึ่งไบรตันก็โดนหมักเซยนำไปก่อน 2-0 แล้วก็มาตีเสมอได้ 2-2 ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนูว่ามันไม่ใช่งานง่ายไปเยือนไบรตันอันนี้ไม่ได้ออกตัวนะจริงๆ หนูเชื่อว่าแฟนลิเวอร์พูลทุกคนก็คิดเหมือนกัน นะครับ คิดเหมือนกันว่ามันไม่ใช่งานง่ายหรอกเพราะว่าไบรตันเนี่ยเขาจะเน้นในลีก ก็โค้ชเนี่ยเขาก็บอกอยู่แล้วว่าถ้วยใหญ่ๆเนี่ยเขาคงไม่ได้เน้นอะไรมากเพราะว่า ไบรตันเพิ่งมาเล่นบอลยุโรปปีแรก ถ้าเขาจะเน้น เขากลัวว่ามันจะไม่ไหวมันจะหลายทิศหลายทาง อาทิตย์หนึ่งบางทีลงเตะ2-3 ครั้งอย่างเงี้ยบางทีนักเตะเขาก็ไม่ไหวเพราะว่ามันไม่ชินไง แล้วก็เข้าใจแต่ว่าในพรีเมียร์เนี่ยหนูว่ามัน เขาใส่เต็มอยู่แล้ว มันก็ยังน่ากลัว นะครับ เมื่อคืน <coughs> ถ้าแฟนลิเวอร์พูลจะให้ man of the match สักคนหนึ่งคุณจะให้ใคร นะครับก็พิมพ์มาบอกกันได้ นะครับ ส่วนหนูเหรอ หนูให้กราเฟนแบร์ก ไม่แต่อยากให้กองหลังว่ะ โกนาเต้มีหลายจังหวะที่แบบแม่นคม แต่ก็เสียว คือจริงๆแล้วบางทีบางครั้งเนี่ย มันพลาดจากกองกลางเราอะแล้วมันทำให้เสียบอลแล้วเขาก็กลับมารุกได้เพราะฉะนั้น ถ้าคุณไม่ห่วงบอลถ้าคุณเล่นบอลกันง่ายๆให้บอลกันชัวร์ๆมันจะไม่เกิดเหตุการณ์ที่จะสร้างวีรบุรุษแบบโกนาเต้เข้าไปสกัดหรือควอนซ่าเข้าไปสกัดในสุดท้ายได้อะไรเงี้ยคือมันกลายเป็นสร้างงานให้พวกเดียวกันเองเข้าใจใช่ไหม บางทีบางครั้งเราบุกอยู่แท้ๆนะ เราบุกอยู่แท้ๆเราจ่ายบอลพลาดอย่างเงี้ยคือติดโจนพลาดโกเมสพลาดเมื่อคืนก็ดูก็มีหลายจุดที่เขาพลาด ต้องบอกก่อนว่าหนูไม่ใช่อคติกับโกเมสกับเคอร์ติสโจนนะแต่มัน หนูเห็นสองคนนี้ตั้งแต่เป็นเยาวชนขึ้นมา แล้วก็รู้สึก หนู support ตลอดนะต้องบอกก่อนว่าเราเป็นแฟนลิเวอร์พูลที่ support นักเตะตัวเองตลอดแต่ขอแค่ บางสิ่งบางอย่างคุณต้องเปลี่ยนทัศนคติในการเล่นนะครับเปลี่ยนวิธีคิดในการเล่น เปลี่ยนอะไรบางอย่างอ่ะแล้วตัวเองจะดีขึ้นอ่ะ เข้าใจใช่ไหมแต่ว่าบางทีบางครั้งมันไม่เปลี่ยนไงคือที่โจรหวงบอลยังไงก็หวงบอลอย่างนั้น โอเคบางเกมมันควรเลี้ยงบางเกมมันควรที่จะครองบอลเพื่อจะให้ทีมตัวเองได้เปรียบหรืออยู่ในสถานการณ์ที่ได้เปรียบอยู่ก็ครองบอลเพื่อให้เวลาอย่างนั้นได้ แต่เมื่อคืนน่ะมีใครคิดเหมือนหนูไหมมัน 1-0 ที่มันอึดอัดอ่ะ 1-0 ที่แบบ จะขี้ก็ขี้ไม่คล่อง ฮึบฮับฮึบฮับขมิบตูดอยู่งั้นเอ้ย แล้วถ้าเกิดโบะเข้าไปเป็น 1-1 นี่ ชิบหายเลยนะหนูพูดแค่นี้นะ ถ้าเมื่อคืนจบ 1-1 นี่ชิบหายเลยนะ ก็ยังโอเคที่โชต้าก็ไม่ทิ้งโอกาส ไม่ใช้โอกาสเปลืองนะฮะ 2-0 ก็จบนะฮะ รับจบ ก็3แต้มนะครับ เป็นที่ถูกใจแฟนลิเวอร์พูลบ้างในบางส่วนแล้วก็ในบางส่วนหนูว่าก็ไม่ถูกใจหรอก นะฮะ หายแล้ว ขอโทษ ให้น้องๆไปซื้อส้มตำมาเดี๋ยวจะซัดส้มตำ เพื่อ เบิกเนตรหน่อย <laughs> ให้ตาสว่างกินส้มตำ ฟ้าครึ้มๆมันน่านอนเนี่ยบรรยากาศมันน่านอนมากเลย จริง ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ กับทีมชุดเล็กก็ขอให้เดินหน้าคว้า3แต้มต่อไปนะครับแล้วก็ขอให้ควิปนะครับจริงๆแล้วว่าผู้รักษาประตูต้องเป็นควิป เมื่อคืนอาริโซงก็มีพลาดไปนิดๆหน่อยแต่ก็ ไม่ใช่ปัญหามันเหมือนกับแบบ เข้าใจไหมมันเหมือนบอลประมาทเมื่อคืนอ่ะในความรู้สึกนะมันเหมือนบอลประมาทประมาทกันเกือบทั้งทีม เห็นว่าเขาแบบ เอาจริงฝีมือต่ำกว่าฝีมือด้อยกว่าหรืออะไรเงี้ยหรือว่าชื่อชั้นน่าจะเป็นรอง ด้วยสถานการณ์หลายๆอย่างทำให้ทุกคนกลายเป็นแบบเหมือนอยากโชว์อ่ะ คือแบบเกมมันเหนื่อยๆอืดๆดูแบบอะไรวะเนี้ย ดูอืดๆอ่ะเข้าใจไหม เหมือนแบบเมื่อคืนไปกินเหล้ากันมาแล้วแฮงก์อ่ะทำอะไรช้าๆ slow life แบบเสื่องเอื่อยๆแบบ โอ้อะไรวะเนี่ย คือเราไม่ได้เห็นเกมที่โจ๊ะจ้าโจ๊ะจ้าจบปึ้งเฮ่แบบชุดใหญ่เล่นอ่ะ แต่ก็โอเคเปลี่ยนโซบอสไลน์มาเราก็จะได้เห็นความเห็นไหมเห็น energy ของโซบอสไลน์ไหม ลงมาวิ่งไล่ลงมาวิ่งเปลี่ยนคือต้องบอกก่อนว่าฮาวิเอเลียสเนี่ยโอเค ฮาวิเอเลียส โซบอสไลน์ เนี่ยลุยดิอาร์ตโจต้า เนี่ย มีคนแค่เนี้ย 3-4 คนที่แบบอยากจะเล่นไวแต่พอไปอยู่โกนาเต้โกนาเต้คืน โกเมสโกเมสโกนาเต้โกนาเต้ควันซ่าควันซ่าซิมิกาซิมิกาควันซ่าควันซ่าโกเต้โกเต้ อาริซิส แม็ค อลิสเตอร์แม็กกา แม็กกาโกเมสจ่ายอยู่กันอะไรวะ บอลไม่ไปข้างหน้ามันจะได้ประตูได้ยังไงมันไม่ได้จ่ายบอลดีเด่นเมื่อไหร่มันไม่ได้ทำเกมดีเด่นเมื่อไหร่ มันไม่ได้ชิงบอลดีเด่นเมื่อไหร่ถ้ามันแข่งขันชิงบอลกันนะ พาสบอลอย่างเงี้ยโอเค ค่อยว่าไปอันนี้มันต้องการประตู นำ 1-0 มันไม่ได้ว่าชัวร์เลยไงเข้าใจไหม เข้าใจแหละว่าทีมที่แข่งกับเรามันเป็นทีมที่ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากแต่ว่าอย่าลืมนะ บอลมันมีตีนเหมือนกันนะ ตีนเหมือนกันใจเหมือนกันเพราะฉะนั้น อะไรก็ไม่รู้ว่าจะพัดจะผูลูกกลมๆมีลมอยู่ข้างในใครจะรู้ว่าถูกไหมเมื่อคืนถ้าโบ๊ะบ้าเสมอขึ้นไปจบเกมที่แอนฟิลด์เสมอ ซิงอะไร ซิงชินลัวมาเสมอกับแอนฟิลด์มาเสมอลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์นะ วันนี้บอกเลยว่าโลกไม่สงบสุข ชิบหายเลยล่ะบอกเลย <laughs> มันมีคนเขาแอบมองอยู่เข้าใจใช่ไหมมีคนเขาแอบมองอยู่เฮ้ย มึงอย่าพลาดนะมึงพลาดมากูโดนมึงจะพลาดด้วยประการใดก็แล้วแต่มึงโดนกูแน่ เพราะมึงนานพลาดทีกูขอเอาหน่อยวะอะไรเงี้ย ก็ใครรู้สึกอะไรยังไงนะครับเกมการแข่งขันนี้ระบายกันมาได้นะระบายกันมาใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็พิมพ์หนูเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์แหละเอาจริงๆหนูขอกราบขอบพระคุณทุกคนนะครับที่กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกดอะไรก็ว่าไปนะฮะ เวลาหนูไปถ่ายรายการเงี้ยเวลาหนูเข้าน้ำหนูไปนั่งขี้หนูก็นั่งดูใน YouTube หนูก็เห็นบางคนเข้ามาคอมเมนต์ก็น่ารักดีแซวกันไปแซวกันมาบางคนก็แบบ ก็ไม่น่าเชื่อนะว่าแฟนนิวคาสเซิลก็พอสมควรนะฮะ ก็หลายทีมนะหนูจะบอกว่า <coughs> เชลซีอาร์เซนอลแมนยูสเปอร์จะเป็นไบรตันหรือจะเป็นลิเวอร์พูลหรือจะเป็น นิวคาสเซิลนะครับแฟนบอลทีมไหนก็กดติดตามได้เพราะหนูก็คุยกัน เราคุยกันแบบด้วย passion อะนะครับเราคุยกันด้วย passion ของฟุตบอลเราไม่ได้หนูไม่ได้ข้อมูลเป๊ะหนูไม่ได้เปิดสคริปต์หนูไม่ได้มี เข้า YouTube ว่าไอ้ใคร แข่งกี่นัดสถิติเป็นยังไงเจอใครก่อนยิงก่อนยิงหลังอะไรหนูไม่มี ก็คุยกันด้วย passion คุยกันด้วยความรู้สึกว่า เฮ้ยคุณแฟนลิเวอร์พูล หนูเป็นแฟนลิเวอร์พูลเรารู้สึกไงเกมเมื่อคืน และมีความหวังอะไรกับเกมต่อๆไป นะครับขอบคุณมากนะฮะขอบคุณทุกคนมากๆขอบคุณที่รักและเมตตากันนะฮะฝากด้วยนะครับฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับและเดี๋ยว วันไหนวะ หนูจะตั้งคำถาม วิธีการแจกเสื้อนะครับเดี๋ยวจะว่าโอ้โหมึงกดมึงครบ 50,000 แล้วมึงไม่แจกทีแจก แต่หนูกำลังคิดอยู่ว่ามันอย่างนี้ หนูจะตั้งคำถาม อะไรวะไอ้จ๊อบมันอธิบายให้หนูฟังหลานมันอธิบายให้ฟัง คือในการที่จะติดต่อใน YouTube กันมันยากถูกไหม หลานก็เลยบอกว่าจะให้คุณมาตอบ แล้วเราเลือกมาที่ถูกต้องแล้วก็ไปยืนยันตัวตนที่เพจ ฝากกดติดตามเพจด้วยนะครับ โกตี๋อารามบอยเพจนี้มีเราคุยกันเรื่องฟุตบอล นะครับ ก็หนูก็จะให้ เป็นเพจ Facebook นะครับ คุยกันแต่เรื่องฟุตบอลมันจะมีเพจสวนสนุกแคคตัสเนี่ยเป็นเพจของแคคตัส นะครับถ้าใครไม่อยากยุ่งเรื่องแคคตัสก็ไปเพจโก๊ะตี๋อารามบอยนะครับเราจะคุยกันเฉพาะเรื่องฟุตบอล แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีคนติดตามเยอะขึ้นนะครับหนูอาจจะไลฟ์สด นะชีวิตในการทำงานหรือว่าเวลาไปเตะบอลหรือว่าอะไรเงี้ยก็จะไลฟ์สด ให้ดูนะครับ จริงๆแล้วหนูทำตรงนี้ไม่ได้หวังอะไรหรอกก็หวังว่าเฮ้ยเราทำกับ สิ่งที่เรารัก อยู่กับสิ่งที่เรารักแล้วก็รู้สึกว่าเราอยากคุย อยากสนทนากับคนที่คุยเรื่องเดียวกัน นะฮะเราอาจจะคิดต่างกันได้นะคุณอาจจะเป็นแฟนแมนยูหนูอาจจะเป็นแฟนลิเวอร์พูลแต่ว่าเราชอบฟุตบอลเหมือนกันเราก็มาคุยกัน มาแลกเปลี่ยนทัศนคติแลกเปลี่ยนความรู้สึก มันจะเป็น ฝนตกอ่ะ มันจะเป็นแหล่งศูนย์รวม story อ่ะเข้าใจไหมวันเวลาผ่านไปเฮ้ยสมมติปีนี้ ลิเวอร์พูลเราก็จะรู้ว่าลิเวอร์พูลช่วงนี้เป็นยังไงช่วงต่อไปเป็นยังไงคือมันจะเป็นแหล่งศูนย์รวม story ที่เราจะเก็บไว้ด้วยกัน นั่นแหละหนูต้องการแค่นี้แหละไม่ได้ต้องการอะไรต้องการว่า อยาก คุยอยากพูด moment นี้เรารู้สึกยังไง เฮ้ยเกมนี้เรารู้สึกกันยังไงเราก็มาคุยกันนะครับแล้วก็เก็บไว้เป็นความทรงจำที่ดีนะครับไม่ว่ามันจะ เลวร้ายหรือมันจะย่ำแย่หรือมันจะดีเลิศหรือทีมเราจะคว้าแชมป์นะครับ เราจะ เหมือนสโลแกนแหละ You will never walk alone นะคุณไม่มีทางเดินแบบเดียวดาย ขอบคุณทุกคนมากครับเจอกันพรุ่งนี้นะ บ๊ายบาย